ฟินอย่างกับซ้อนวินมอไซค์ <laughs> มาพบกับเมนูเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนของเราวันนี้ วันนี้ภรรยาจะมาจัดสูตรเด็ด เคล็ดลับที่กินกันประจำนะ
ไม่เค็มแน่นอนอันเนี้ย
แคนตาลูป ของปั่นต้องแคนตาลูป เดี๋ยวให้ภรรยาจัดเลย คืออันนี้แอบชั่งตวงวัดมาแล้วเรียบร้อย ให้ภรรยาใส่ไป มันก็ต้องแบบมีอะไรเข้าไปสักสองช็อตผสมบ้างใช่ปะล่ะ
เฮ้ยเยอะไปไหม
นั่นแหละเอาแค่ใส่น้ำได้อะ ใช่ปะล่ะ เอาครึ่งบนเลย
เออเออกระเด็นกระเด็น
ไม่เคยลองทำกันอย่างนี้สิ เป็นไงฮะ หลังจากที่เราตกแต่งท็อปปิ้งท็อปย่างท็อปต้มมาแล้ว
ท็อปต้มด้วยนะ
เรามาชิมกันเลยดีกว่า
สีสันแบบน่ากินมาก
นี่ใช้สระบวยน้อยนะ ใครจะเอาหลอดดูดก็ได้นะ เดี๋ยวเช็คก่อนข้างในมีแมลงสาบปะวะ
มี
<laughs> ไม่ต้องกลัว แมลงสาบที่นี่แข็งแรงเข้าฟิตเนสทุกวัน
แค่สุดยอดว่ะ
ไว้ดูดไม่ขึ้น
น่าจะมีแมลงสาบ
อันนี้น่าจะมีไข่แมลงสาบข้างใน
เออ ไม่ มันคดเคี้ยวไง มันดูดยาก
นี่ฮะ ถ้าเกิดทำไว้สักพักหนึ่งอ่ะ ให้ตะกุยดากขึ้นมา
ตะกุยดาก
นี่ผมชอบกินอย่างนี้ ผมไม่ หลอดดูดมันไม่กรวบอ่ะ
ไม่กรวบเหรอ
เออ มันต้องกรวบกรวบดิวะ
น้ำปั่นร้านนี้สุดยอดเลย
ถ้าเป็นคนอื่นกินอย่างเงี้ย จี๊ดขึ้นสมองไปแล้ว
เออ
แต่สำหรับผมนะ
ชิน
ไม่มีสมอง
ไม่แปลก
กับแกล้มที่เราทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะ
เออ
เริ่มอืดแล้วฮะ
เริ่มอืด
อย่างกับคนจมน้ำมา 5 วัน
ก็ยังได้อยู่
นี่
อันนี้อะไร
อันนี้มาม่าสิ้นเดือน
มาม่าสิ้นเดือน
อันนี้ น้ำตกเนื้อย่างครับ
น้ำตกเนื้อย่าง
เนี่ย เนื้อนะเนี่ย เนื้อ
เนื้อ
ใครไม่กินเนื้อ ผมอยากถามหน่อยว่า เกิดมาไม่กินเนื้อ คุณกินกระดูกเหรอครับ
เฮ้ย เอ้ย
คุณกินก้างเหรอครับ เวลาคุณไม่กินเนื้อเนี่ย คุณไปกินปลาเผาเนี่ย คุณไม่กินเนื้อนี่คุณกินก้างเหรอครับ เออ แปลก คนไม่กินเนื้อ
ไม่น่าอยู่รอดถึงวันนี้ได้
นี่ทานกับเมียสองคนนะ วันนี้ห้ามเพื่อน ห้ามเจอเพื่อน
ทำไม
เราจะกระหน่ำ
กระหน่ำอะไร กระหน่ำของกิน
จะซัดให้โหนกแตก
เฮ้ย เอ้ย
จริง รับประกันความอักเสบเลย เมนูสุดโปรดของผมอีกเมนูนึงนะ
อืม
แต่ทำไม่เคยอร่อยเท่าเขา นี่ไส้ย่าง เนี่ย ไส้หมูย่างนี่ กับแกล้มโปรดของผมเลย
อืม
ถ้าใครทำไส้หมูย่างนี้ไม่ค่อยถนัด ร้านเซเว่นมีขายนะ
นะเซเว่นอะไรมีขาย
เอ้ยไส้หมูอะในซาลาเปาอะ
ตลกเลย
ใช่ไหม
เตย
ไปบอกเขาว่าผมขอซื้อไส้หมูโลนึงครับเขาบอกว่า ไม่มีหรอก เฮ้ย ดูช่องไอ้เต้ยมามันบอกมีอยู่ในซาลาเปาอะไส้หมูอะ เรียบร้อย ใครโทรมา อ้าวเดี๋ยวปล่อยโทรศัพท์แป๊บนึง โทรศัพท์เข้าฮะ เดี๋ยวผมจะซัดอีกสักโบกนึง
ซัดอีกสักโบกไง
อื้อหือคาใจว่ะเฮ้ยโอ้โหโทรยิกเลย
ก็ไปดูนี่ล่ะ สงสัยวันนี้เพื่อนต้องโทรตามแล้วแหละ
เออ
อดอีกแล้ว
กะจะกระหน่ำเมียซะหน่อย
อดอีกแล้ว
อื้อหืออื้อหือ
แชทรัวด้วยนะ
ได้ผ่าไฟแดงซะมั้งวันนี้
อือหือ
รสชาติดีมาก เราตวงมาพอดีอ่ะ
เป็นไงล่ะ
และไอ้ลืมเช็คเลยว่าไอ้เครื่องปั่นของเรามันใส่ได้กี่ลิตรเพราะเมื่อกี้เราใส่เต็มเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปสองช็อต
สองช็อต
หัวเชื้อแคนตาลูปสองช็อตแล้วก็บางยี่ขันของเรา40 ดีกรี
40 ดีกรี
ไปบอกเขาซะละเอียด
เต้ย
ใส่ไปอีกสองช็อตอย่างละสองช็อต
อืม
แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานไอหัวเชื้อสีเขียวเนี่ย
ตัดเหลือ
เอาแคนตาลูปออกเหลือแค่หนึ่ง
ช็อตครึ่ง อือหือไม่กินกับแกล้มบ้างเหรอ กินแต่กับอะไรก็ไม่รู้นะ
คลายร้อนครับ
อ๋อร้อนไง
เดี๋ยวให้ภรรยามาชิมบ้างดีกว่า นี่ฮะ อันนี้ก็จะอืดๆชองๆหน่อยเพราะว่าทำมานานละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างเงี้ย
อยู่ไส้ย่าง ไหน
ไม่ใช่เนี่ยกระดกก้น
โคเล นี่ดูช้ำๆเลย โอ้รถใครมาข้างหลังอยู่เนี่ยดูจุ๊บเข้าไปอื้อหือฟินอย่างกับซ้อนวินมอไซค์ <laughs> ยังไงล่ะ
ดีอ่ะ
อือหือ
กับแกล้มไม่ต้อง กินอันนี้ได้พอ
เอางั้นก็ไอ้กินไอ้นั่น40เพียวไปเลยไป เออ เอาให้หัวโยกไปเลย
ซิมอันนี้หน่อย
น้ำตกเนื้อ
น้ำตก
อื้อหือ เห็นแล้วหิวเลย ดูไส้ย่างเนี่ย ร้านนี้ไม่เหนียวนะ คือคนจัดฟันเคี้ยวง่ายเคี้ยวหลุด
ไม่ เหล็กอะหลุดเลย
ใช่ เหล็กอะหลุด ไม่ใช่ภาระหมอฮะ ภาระตังค์ในกระเป๋าที่ต้องไปทำเนี่ย หมอ อร่อย
อันนี้ขอกลับ อะไรนะ
เอาเข้าไปกินต่อในห้องนอนก็ได้ ฮันแน่ อ่าฮะ ไป ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า วันนี้ ขอกระทิงไปก่อน เอ้ย ขอม้า เอ้ย ขอลา เอ้ย ถูกแล้ว ทุย <laughs> เออ เป็นไง ช่ำๆ เลย บางยี่ขันนะ อันนี้ให้ดูนิดนึง ฮันแน่ อร่อย รสชาติดี ไม่มีกลิ่น ไป ฮันแน่